After Work Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ใครกำลังรู้สึกว่าหลงทิศทางอยู่บ้างครับ การที่เราให้ตัวเองได้ทบทวนและค้นหาว่าอะไรคือสิ่งสำคัญของชีวิต เป็นเรื่องที่จำเป็นในฐานะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันนะครับ เพราะเราจะไม่เสียใจในภายหลังในวันที่มันสายเกินไป ซึ่งในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์ห้าวิธีค้นหาตัวเองจากเว็บไซต์ Urbiner ดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง ลองค้นหาและสร้างเป้าหมายหนึ่งอย่างในแต่ละด้านของชีวิต คือเราจะต้องค้นหาสำรวจความต้องการในแต่ละด้าน และลองทำในแต่ละด้าน ในที่สุดเราจะค่อยๆตัดสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปได้ครับ จนเหลือสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตครับ ข้อสอง เทคนิค Why How What จากไซมอน ซีเน็ก ผู้เขียนหนังสือ Start with Why เราควรตั้งคำถามว่าทำไมก่อนทุกครั้งที่เราจะทำอะไรครับ เพื่อเราจะได้ไม่หลงทาง ข้อสาม สำรวจความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เชื่อว่าหลายคนต้องเจอกับความไม่เท่าเทียมในชีวิตกันบ้างใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ที่มารบกวนจิตใจ แต่มันจะทำให้เราได้รู้ว่าตัวเราเองยึดอะไรเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิตครับ ใช้ความอยุติธรรมเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าและไปได้ไกลขึ้นครับ ข้อสี่ เทคนิค five why คือการตั้งคำถามต่อเหตุการณ์บางอย่างที่เราสงสัยหรือมีปัญหา คือเราต้องตั้งคำถามว่าทำไมจำนวนห้าครั้ง ซึ่งช่วยให้เราเข้าถึงแก่นรากของปัญหาได้ชัดขึ้น และคำถามต่างๆก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ รวมไปถึงการค้นหาตัวเอง เราใช้เทคนิค five why ได้เช่นกันนะครับ และข้อห้า หาคำตอบในคำถามที่สำคัญ คือเราต้องหาเวลาในการนั่งทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตแบบเชิงลึกครับ ถามคำถามต่างๆที่สำคัญกับชีวิตของเรา คำถามเหล่านี้จะเข้าไปทำงานในจิตใจของเรา และเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการตั้งใจค้นหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองได้ครับ และนี่ก็คือทั้งห้าวิธีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ ติดตามเราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ